สวัสดีครับผมสมหมายเจสุกรุงเทพเซลล์สาขาศรีนครินทร์ วันนี้เราจะพามาดูรถอีกรุ่นหนึ่งซึ่งรอปล่อยเช้าวันนี้แล้ว ก่อนจะปล่อยก็ขออนุญาตลูกค้าดูรถ นะครับที่จะปล่อยวันนี้นะครับขออนุญาตลูกค้าเจ้าของรถด้วยนะครับวันนี้ ยังไงก็มาทำคลิปให้ลูกค้าดูนะครับว่ารถรุ่นนี้มีอะไรที่น่าใช้บ้างมีเอกลักษณ์จุดเด่นตรงไหนนะครับ แล้วก็ มีประโยชน์การใช้งานส่วนต่างๆมีอะไรบ้างนะครับตัวนี้เราก็จะมาให้ดู รุ่นนี้จะเป็น MU-X รุ่น Active เครื่อง 1,900 cc ตัวนี้จะเป็นเครื่อง 1,900 cc 150 แรงม้านะแรงบิดมาที่ 350 นิวตันเมตรเลยนะตัวนี้นะครับ ทำไมเราต้องรู้แรงบิดด้วยนะครับแรงบิดก็คือให้เหมาะสมกับการใช้งานของเราอะนะถ้าเราต้องการรถที่ไม่ได้ใช้กำลังก็คือเน้นประหยัดน้ำมันเราก็ใช้เครื่อง 1,900 นะครับแรงบิดอยู่ที่350 นิวตันแล้วก็ถ้าเราเน้นความแรงสะใจเราก็ต้องเครื่อง 3,000 ไปเลยทางนู้นเลย นะครับแต่ราคาค่าตัวก็จะสูงกว่าหน่อยนะครับอยู่ที่การใช้งานของเราด้วยตรงนี้นะครับ แล้วเราไปดูรถรุ่นนี้ภายนอกกันนะครับเอกลักษณ์ของเขาก็จะมีเรื่องล้อนะลายล้อจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่ ลายล้อเป็นแบบนี้เลยนะครับ เป็นก้านขนาดใหญ่นะดูแลรักษาง่ายนะก้านนี้ครับ แล้วก็เดิมที รุ่นนี้จะเป็นยางดันลบนะครับ แต่ลูกค้า จะใช้ยางบิสโตนเราก็หามาได้ให้ได้นะครับผม แล้วแต่ลูกค้านะครับจะชอบแบบไหนเราสามารถเปลี่ยนยางให้ได้บางทีก็เปลี่ยนแม็กนะครับอยู่ที่การใช้งาน บันไดข้างเป็นแบบสีดำนะเป็นแบบนี้เลยนะครับ มีเส้นสายจากด้านหน้าสู่ด้านท้ายนะ ไม่ได้เป็นเรียบๆนะครับมีสันขึ้นมาให้ความสวยงามและความแข็งแรงด้วยสันนี้นะครับ รุ่น Active นะครับ แล้วก็เอกลักษณ์ของเขาก็จะมีไฟเลี้ยวนะครับอยู่ที่ตัวรถเลยนะครับ บางทีเอารุ่นนี้ไปทำเป็นตัว เปลี่ยนเนี่ยครับราวหลังคาเปลี่ยนอุปกรณ์เปลี่ยนแม็กให้เหมือนตัวเกรดท็อปก็ยังไม่เหมือนอยู่ดีเพราะว่าเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นเขาเลยนะครับ นี่จะมีไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างตัวรถ เกรด Active เป็นเกรดเริ่มต้นเลยนะตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเกรดราคาเน้นประหยัด แต่เน้นความคุ้มค่าในการใช้งานไปไหนก็7ที่นั่งเหมือนกันเหมือนกับตัวท็อปนะครับ เสาอากาศก็เป็นแบบมาตรฐาน ที่ปัดน้ำฝนน้ำไม่ได้ขึ้นที่ก้านปัดนะน้ำขึ้นที่ตัวรถนะครับ ฝากระโปรงเป็นแบบนี้นะยังเป็นโฉม ตัวนี้อยู่นะครับปัจจุบันอยู่ ไฟหน้านะครับเป็นแบบ bi-beam LED แล้วก็มีไฟเลี้ยวอยู่ภายในโคมไฟใหญ่ด้วย แล้วก็มีไฟ daylight นะครับสามารถปรับระดับได้ด้วยนะตัวนี้รุ่น Active ปรับระดับได้ถึงมีระดับ0ระดับ1ระดับ2ระดับ3นะครับ4ระดับเลยนะครับปรับได้4ระดับ อยู่ที่การใช้งานเรานะตัวนี้ กระจังหน้าตัวใหม่เป็นแบบตัวนี้ปัจจุบันนะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับ ช่องอากาศนะครับขนาดใหญ่นะ ช่องอากาศนี้ทำให้อากาศไหลผ่านนะครับเข้าไปที่อินเตอร์คูลเลอร์นะครับการเผาไหม้ดีขึ้น ประหยัดน้ำมันนะแล้วก็ อินเตอร์คูลเลอร์ขนาดใหญ่ด้วยนะช่วยระบายความร้อนนะครับ เป็นเครื่องยนต์4สูบแถวเรียง16วาล์วนะเป็นเครื่อง common rail นะครับตัวใหม่เลย Direct Injection VJ Turbo มาพร้อมกับอินเตอร์คูลเลอร์ขนาดใหญ่ช่วยระบายความร้อนด้วยนะตัวนี้นะครับ สีบรอนซ์เงินนะสีนี้สีสวยงามมากเลยมีสันขึ้นมาด้วยนะ สันนี้ช่วยความแข็งแรงและความสวยงามด้วยนะครับตัว Active นี่ลูกค้าจะออกรถตัวนี้ดูรีวิวกันนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูภายในด้วยครับ กงล้อก็กลมกลืนกับตัวรถนะครับ นี่นะครับช่วงล่างด้านหน้าเป็นอิสระปีกนก2ชั้นนะ มาพร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลงนะครับตัวนี้เป็นแบบนี้เลยคอยสปริงขนาดใหญ่นะครับแข็งแรงนะครับ นี่ ช่วยเรื่องการทรงตัวนะครับ ภายในเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็กระจกมองข้างนะครับออกแบบนะครับตามหลักแอโรไดนามิกเลยนะครับปรับไฟฟ้านะตัวนี้ กระจกภายในนี่ปรับไฟฟ้าได้นะครับ แต่รุ่นนี้จะพับด้วยมือนะไม่ได้พับไฟฟ้านะเกรดเริ่มต้น Active นะครับตัวนี้ ใส่ฟิล์มใส่กันสาดให้เรียบร้อยเลยนะครับ ราวหลังคานี่มาใส่เพิ่มทีหลังนะลูกค้าอยากใส่ใส่ได้นะครับ ราวหลังคาจะสวยแบบนี้เลยนะครับ ให้ดูสวยงามแบบตัวท็อปนะ ดูไม่เรียบไปนะครับดูสวยงามขึ้นตกแต่งให้สวยงามได้ มือจับก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับตัวนี้ ความยาวตัวรถก็ 4,850 มิล ประมาณ 5 เมตรนะใกล้เคียง 5 เมตรนะครับ ความยาวนะครับความกว้างก็อยู่ประมาณ1.90 เมตร ประมาณนี้นะครับ ความสูงก็1.80 เมตรก็ประมาณเมตรใกล้ๆ1.90 เมตรแหละครับ1.85 เมตร ยังไงก็ลูกค้าหาที่จอดรถก็ประมาณนี้นะครับไม่มีตัวรถ นี่นะครับ แผงประตูนี่เราใส่ เบาะหนังให้นะรุ่นนี้จะเป็นเบาะผ้านะครับตรงนี้จะเป็นผ้านะครับตรงนี้เราใส่หนังให้เลยนะครับ สามารถเปลี่ยนเป็นเบาะหนังได้นะครับ นี่ทางขึ้น ตัวนี้เราก็ใส่สตั๊บเพจให้ด้วยนะกันเป็นรอยเวลาเราเหยียบพื้นเป็นทรายนี่เราสามารถตรงนี้กันได้นะครับสตั๊บเพจกันเป็นรอยได้ทางขึ้นนะตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีกุญแจมีเสียงเตือนด้วยนะเวลาลืมกุญแจนะครับคารถไว้จะมีเสียงเตือน ถ้าเราดึงออกแล้วเสียงเงียบเลยนะครับ แล้วก็เบาะนั่งนะครับนี่ใส่เบาะนั่งเป็นเบาะหนังแบบนี้ให้นะครับเดินได้จริงด้วย สีขาวนะครับ ใส่เบาะหนังให้สวยงามแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ มีเบรกมือไฟฟ้าด้วยนะตัวนี้ ใส่เบรกมือไฟฟ้าให้เลยมีเบรกมือไฟฟ้ามาจากโรงงานเลยนะครับมาจาก เราไม่ได้ใส่เพิ่มทีหลังนะมาเพราะ auto brake hold นะครับ หัวเกียร์ มีแผน ตำแหน่งบอกเกียร์ให้ด้วยนะครับที่หัวเกียร์ เป็นแบบนี้เลย สามารถสับเป็นเกียร์ธรรมดาได้ด้วยนะ6 speed เลยนะครับขึ้นเขาลงเขาลงทางชันใช้เกียร์ธรรมดานะครับใช้ engine brake เวลาเบรกนี่ปลอดภัยนะใช้ engine brake ประหยัดน้ำมันด้วย ทำให้ไม่เปลืองเบรกเวลาใช้เครื่องยนต์เนี่ยเวลาเราวิ่งวิ่งไปนี่นะถ้าเราจะเบรกเรื่อยๆเนี่ยเบรกจะหมดไวนะครับเราเปลี่ยน change เกียร์ได้นะครับ change เกียร์ช่วยเรื่องการเบรกได้ นะครับ แล้วก็หลังคาจะเป็นสีนี้เลยนะครับ ข้างบนศีรษะเป็นสีนี้นะครับ ตอนนี้ใส่กล้องบันทึกหน้าให้ลูกค้าด้วยนะตัวนี้นะครับ กล้องบันทึกหน้านะครับ เวลานะครับ บันทึกภาพได้ด้วยนะครับมีเมมให้32 จิกด้วยนะครับ นี่คอนโซลหน้านะครับคอนโซลหน้ากูนุ่มด้วยนะรุ่นนี้ MU-X Active ไม่ธรรมดานะใส่เป็นกูนุ่มแบบตัวท็อปให้เลย แล้วก็เสา A ก็จะมีที่ดึงตัวขึ้นด้วยนะครับ ตอนกลางก็จะมี ตัวนะครับไฟฉุกเฉินอยู่กลางเลยนะครับกดง่ายนะเหตุฉุกเฉินปุ๊บกดทันทีได้เลย จอนะครับขนาด7นิ้วนะครับแล้วก็ที่ปรับแอร์เป็นแบบมาตรฐานนะ มี3ปุ่มนะครับปุ่มทิศทางลมปุ่มระดับความแรงของลมแล้วก็ปุ่มน้ำยานะครับความเย็น ใส่ได้เลยนะครับตัวนี้อยู่ที่การใช้งานนะ ภายในกว้างนะนั่งสบายเลยครับกว้างแบบนี้เลยนะครับ นี่ ระยะห่างระหว่างไหล่นี่ห่างมากเลยนะครับนั่งไม่อึดอัดนะแล้วเวลานั่งพิงตรงริมประตูนี่ ยังมีพื้นที่เหลือวางแขนได้อีกนะตรงนี้นะครับ นี่กว้างนะนั่งสบายนะครับ แล้วก็เบาะนี่พับได้สารพัดประโยชน์เลยนะครับเอนนอนได้ด้วยนะครับตอนหน้า นะครับตอนกลางนี่ก็จะมีที่ใส่แว่นตาด้วยนะครับ แล้วก็จะมีนี่ ไฟในเก๋งนะครับไฟส่องแผนที่ได้ด้วยให้ความสว่างนะ นี่ แล้วก็ที่บังแดดนะครับ ที่บังแดดไม่มีกระจกสองหน้า นะครับ นี่เน้นความประหยัดนะครับตัวนี้ เดี๋ยวราคาค่าตัวว่าอีกทีนะครับภายในกว้างประมาณนี้เลยนะครับภายในนี่ก็จะมีแอร์แบ็กคู่หน้า2ใบนะมีกรองฝุ่น PM 2.5 นะครับ ลูกคนที่ภูมิแพ้นี่นั่งตรงนี้สบายดีนะครับมีกรองฝุ่น PM 2.5 นะครับ กรองฝุ่นได้ด้วย ช่วยลดอาการภูมิแพ้ได้ นี่กว้างแบบนี้นะครับ อันนี้ตอนหน้านะครับและเบาะนั่งนี่ปรับได้ถึง6ทิศทางเลยนะครับ นี่ปรับขึ้นลงแนวดิ่งได้นะ ปรับขึ้นลงแนวดิ่งได้แล้วก็เดินหน้าถอยหลัง พนักพิงนะครับ6ทิศทางเลยนะครับนี่กดง่ายๆนะครับอย่างนี้เลย กุญแจก็เป็นกุญแจรีโมทนะ MU-X Active ตัวเริ่มต้นนะกุญแจรีโมทนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับล็อกรถเปิดรถได้ แล้วก็พวงมาลัยนะครับ ตกแต่งด้วยวัสดุ นี่โครเมียมให้ด้วยนะแล้วก็มีฟังก์ชันปรับที่พวงมาลัย สามารถรับโทรศัพท์ที่พวงมาลัยได้ด้วยนะครับสามารถจูนรับโทรศัพท์ได้ เดี๋ยวนี้เล่นเครื่องเสียงได้ด้วยนะครับ สามารถจูนบลูทูธนะครับ ถ้าเป็น มือถือก็สามารถที่จะเล่นบลูทูธได้นะครับ ฟังเพลงได้ดีมากๆเลยนะครับ ส่วนจอ LED เป็นแบบมาตรฐานนะจอเป็นแบบนี้เลยนะครับ Active นะครับลูกค้ายังไม่เคยเห็นจอรุ่นนี้จะเป็นแบบมาตรฐานนะจอนะครับ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับหน้าจอเป็นแบบนี้ มีบอกระดับความเร็วนะครับของเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็จะมี รอบวัดความเร็วนะครับ ระดับน้ำมันเชื้อเพลิงมีให้หมดเลยนะครับตำแหน่งไฟต่างๆมีบอกนะครับไฟเตือนต่างๆมีครบเลยนะครับ เบรกมือนะครับประตูปิดไม่สนิทก็มีบอกให้ด้วยนะครับหลายอย่างเลย ยังไงก็เข้ามาดูชมได้นะรถมีทดลองขับให้ด้วยนะ ลูกค้าสนใจก็เข้ามาได้เลยที่อีซูซุกรุงเทพเซลล์ศรีนครินทร์นะครับสมุทรปราการผมอยู่ที่นี่นะครับประจำอยู่ที่นี่ เงื่อนไขต่างๆไงเรื่องไฟแนนซ์ไงก็สอบถามได้นะครับทุกอย่างเลยนะครับ เรื่องตัวรถนะครับเรื่องแคมเปญ ต่างๆไงก็มีให้เรียบร้อยเลยนะครับ อันนี้สีบรอนซ์เงินนะราคาค่าตัว MU-X Active สีบรอนซ์เงินนะครับราคาอยู่ที่ 1,174,000 นะ มีสีเลือก2สีรุ่นนี้มีสีขาวมุกกับสีบรอนซ์เงินนะครับ มี2สีถ้าจะเอาเลือก6สีต้องเริ่ม Elegant เลยนะครับ ราคาก็เพิ่มอีกนะครับ 200,000 กว่าบาท เพิ่มอีก 200,000 กว่าบาทนะครับราคาค่าตัวนะครับเพิ่มอีก 200,000 กว่าแต่ก็ได้ออปชั่นมากมาหลายอย่างนะครับ ฝาท้ายเปิดไฟฟ้าถ้าเกิดเป็น Elegant นะ ไม่เปิดได้มือธรรมดามีหลายอย่างนะครับที่ต่างกัน ลายล้อก็จะต่างกันไปนะครับ ชุดแต่งก็จะต่างกัน อันนี้เน้นความคุ้มค่าราคาประหยัดตรงนี้นะครับ ยังไงก็สอบถามมาได้นะมีช่องทางหลายช่องทางเลยนะครับ นี่เรามาให้ดูจุใจเลยนะครับรุ่นนี้ทั้งภายนอกภายในครบเลยนะครับไฟหน้า ตอน3นะครับตอน3เดี๋ยวเราพาดูตอน3นิดหนึ่ง ตอน3นี่ กว้างนะครับ คนร้อยสูง170นี่นั่งสบายเลยนะตอน3นี่สุ นะครับ ไม่ได้โม้นะครับเรื่องจริงเลยนะครับตอน3นั่งสบายนะครับเนี่ย นี่เลยนะครับตอน3 มีที่พนักพิงศีรษะด้วยนะ สามารถปรับขึ้นมาได้ สามารถเอนนอนได้นะครับ ได้หลายระดับเลยนะครับ ไม่เอนสุดแล้วจะไม่ติดข้างหลังเลยนะครับ ด้านหลังมีไฟฟ้าด้วยนะครับแอร์ก็มีให้ขึ้น3ตอนเลยนะ ตอนหลังตอนกลางแล้วก็ตอนหน้านะครับ มี3ตอนเลยแอร์นะ ให้ความเย็นทั้งคันเลยนะครับ นี่ให้ความชุ่มฉ่ำทั้งคัน ถ้าไงลูกค้าจะเปลี่ยนรถจากรถเป็นแคปนะครับ หรือว่า4ประตูมาเปลี่ยนเป็นมิวนี่ก็คือนะครับ เราก็รับ turn ด้วยนะยังไงก็สอบถามเข้ามาได้ครับ ให้ความสะดวกทุกอย่างเลย มีเงื่อนไขดีๆไงก็ติดตามนะครับช่วยติดตามด้วยนะ กดติดตามนะครับ ยังไงก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ดูคลิป เราก็จะมีรถรุ่นต่างๆ มาให้ดูเรื่อยๆนะครับ ทุกวัน ก็รถลุงอีซูซุก็จะมีร่วม40 รุ่นนะยังไงก็ทยอยลงทุกวันนะครับ ให้ลูกค้าได้ชม ความแตกต่างระหว่างรุ่นนะว่ามีอะไรแตกต่างกันบ้าง ไงก็ติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ